อ้าว สวัสดีเด็กๆ มามาเรามานับหนึ่งถึงสิบด้วยกันเถอะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go!
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าเริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go!
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าเริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กลับมาพบกับคุณครูนะคะ ในเช้าวันจันทร์นะ วันนี้วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องเรารักประเทศไทยนะคะ เราอยู่ในประเทศไทยนะคะ คุณครูเคยบอกแล้วว่าเราอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย จังหวัดสมุทรปราการก็คือจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะคะประเทศไทยของเรานะคะ มีเอกลักษณ์เยอะแยะเลย อย่างเช่นธงชาติไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องธงชาติไทยกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าธงชาติไทยของเราเป็นแบบไหน นี่ค่ะธงชาติไทยของเราเป็นแบบนี้นะคะ ธงชาติไทยหรือว่าธงไตรรงค์นั่นเองทำไมเขาถึงบอกว่าธงไตรรงค์เพราะว่ามันมีสามสีค่ะเด็กๆสีแรกคือสีอะไรเอ่ยสีแดงนะคะหมายความว่าชาตินั่นเองสีขาวหมายความว่าศาสนาค่ะแล้วก็สีน้ำเงินก็คือพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะสามสีนี้แดงขาวแล้วก็น้ำเงินนะคะเด็กๆต้องจำนะคะสีเด็กๆต้องจำได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้เราเรียนเรื่องธงชาติไปแล้วธงชาติหรือธงไตรรงค์นั่นเองนะคะมีกี่สีนะทบทวนสิ ใช่แล้วค่ะมีสามสีนะคะมีสีแดงนะคะสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินสามสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านของเรากันนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นนะคะ วันนี้นะคะการบ้านของเรานะคะการบ้านของเรา รอจุฬาค่ะเด็กๆใกล้จะจบเล่มนี้แล้วนะเมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านให้คุณครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาดูธงชาติไทยกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆทายสิคะธงชาติไทยของเรามีทั้งหมดกี่สี สามสีเก่งมากเลยค่ะ มีสีอะไรบ้างคะเด็กๆ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน ถูกต้องเลยค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ยังไงล่ะคะ